คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องราวของวงการการ์ตูนในประเทศไทยค่ะแน่นอนว่าหลายคนก็จะนึกถึงการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วในบ้านเรานั้นก็มีนักเขียนนักวาดการ์ตูนนะคะที่สร้างสรรค์ผลงานมาถูกใจนักอ่านชาวไทยรวมถึงยังเคยคว้ารางวัลนะคะจากดินแดนต้นตำรับมังงะนะคะจากประเทศญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะคุณแก้วตาเกตบึงการเลยจะพาไปดูค่ะหนังสือการ์ตูนทั้งไทยและเทศเลยนะคะที่มีความน่าสนใจไม่เพียงแค่สนุกแต่ว่ายังมีสาระแล้วก็มีเกร็ดต่างๆมากมายด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณแก้วตาคะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณการดาสวัสดีค่ะคุณกริษฐาและสวัสดีนะคะคุณผู้ชมก็ถ้าพูดถึงการ์ตูนเนี่ยหลายคนก็คงมีเรื่องที่ประทับใจแล้วก็ยังอยู่ในความทรงจำเนอะใช่ก็ถามก่อนแล้วกันว่าแต่ละคนชอบเรื่องอะไรบ้างอย่างคุณการดานี่เห็นว่าชอบอ่านสาราคนเศร้าแล้วแบบถ้าเป็นการ์ตูนนี่จะชอบแนวไหนคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ แน่นอน
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นวนิยายอย่างนั้นใช่ไหมดิฉันก็จะชอบแนวร็อกผู้ชายนิดนึงตอนนี้อ่านบีช
ค่ะ อ๋อ บีช
เทพมรณะ
อ๋อมรณะเลยนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วคุณกริษฐาล่ะคะ
hardcore hardcore มาก
ดิฉันไม่ได้อ่านการ์ตูนมานานแล้วนะแต่ว่าตอนเด็กๆแน่นอนว่าคิดว่าหลายๆคนก็อ่านเหมือนกันโดราเอมอน
อืม อ๋อชอบเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าพอโตมาหน่อยดิฉันอ่านนี่ฮิคารุเซียนโกะ
อ๋อเล่นโกะเลย
คือถ้าใครใช่ถ้าใครรู้จักนะคือเรื่องนี้สนุกมากคือเหมือนเป็นกีฬาเล่นโกะและสอนทำให้ดิฉันรู้สึกแบบอยากเล่นไปด้วยเหมือนกันแล้วก็มีสาระด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อ่าฮะ
ดิฉันซื้อกระดานโกะมาที่บ้านเลยนะ
อ๋อ
เฮ้ยเหมือน
เพราะเรื่องนี้
แต่ไม่ได้
กัน
เลยเหรอคะอ้าว
เล่นนะ <laughs> อยากเล่นไง
<laughs> แสดงว่าอ่านเหมือนกัน
อืม
คืออ่านใช่
ใช่ไหม
ค่ะค่ะก็
ใช่
ก็คืออืม
อย่างดิฉันนะคะก็จะชอบแบบอาหารการกินเป็นพิเศษก็จะชอบอ่านการ์ตูนแบบกินกินแบบเจ้าหนูซูชิหรือว่าจอมโหดกระทะเหล็กนะคะก็เชื่อได้ว่าการ์ตูนเนี่ยก็แบบสร้างแรงบันดาลใจให้หลาย
ค่ะ
ค่ะ
คนมีประโยชน์นะคะไม่ได้ไร้สาระเหมือนอย่างที่ทุกคนคิดเพราะว่ามีผลวิจัยออกมาด้วยค่ะว่าการ์ตูนเนี่ยช่วยส่งเสริมการพัฒนาของสมองแล้วก็ช่วยความจำด้วยนะคะคุณกฤษฐาลองอ่านเยอะๆนะคะแล้วก็จะทำให้แบบว่าจะปลูกฝังนิสัยรักการอ่านของเด็กๆด้วยและข้อดี
อืม อ่า <laughs> คุณแก้วตา
ค่ะ
แต่ละเรื่องนี่ก็คือจะทำให้
ค่ะ
ส่งแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในการใช้ชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะเห็นเพลงอย่างนี้ตัวละครอย่างนี้ก็ไม่มีใครไม่รู้จักใช่ไหมคะเพราะนี่คือโดราเอมอนค่ะหุ่นยนต์แมวสีฟ้าที่มาจากโลกอนาคตพร้อมของวิเศษที่มาช่วยเหลือเด็กจอมขี้เกียจอย่างโนบิตะนะคะการ์ตูนเรื่องนี้พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี
ค่ะ
2512 ผ่านมา 40 กว่าปีแล้วนะคะก็ยังได้รับความนิยมไม่เปลี่ยนไปเลยค่ะได้รับแปลเป็นหลายภาษาแล้วก็ยังถูกสร้างเป็นแอนิเมชันภาพยนตร์มากมายด้วยนะคะจนได้รับเลือกจากนิตยสาร
แน่นอนค่ะ
Time Asia ในปี 2545 ให้เป็นหนึ่งใน 22 วีรบุรุษในทวีปเอเชียค่ะ
เป็นวีรบุรุษเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ
มี
ยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะคะมีมานานถึง 20 ปีแล้วแต่ก็ไม่จบสักทีนะคะ
ไม่จบสักที ค่ะ
ไม่โตสักทีด้วยนะ
ใช่ค่ะไม่โตด้วยนะคะที่แบบว่าเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือมีคดีลึกลับมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมากมายที่ชวนให้ผู้อ่านเนาะแบบว่าอยากสะกดรอยตามแบบว่าเอ๊ะอันนั้นสังเกตนู่นนี่มากขึ้นและเรื่องนี้นะคะก็คุ้นๆกันการผจญภัยในโลกของท้องทะเลของลูฟี่เจ้าหนุ่มหมวกฟางนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ในเรื่องของ One Piece นั่นเองค่ะได้รับการยกย่องให้เป็นการ์ตูนแห่งยุคของญี่ปุ่นเลยนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ์ตูนดีที่หลายคนประทับใจซึ่งถูกรวบรวมให้เป็น 108 การ์ตูนเท่น่าอ่านประจำปีนี้ค่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งนะคะก็จะเป็นการ์ตูนไทยค่ะ ก็มีการจัดลำดับ 108 การ์ตูนไทยน่าอ่านเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า การ์ตูนไทยเนี่ยมี1 ถึง 100 กว่าเรื่องเลยเหรอ
อ้อบางคนอาจจะไม่
ใช่
อืม
รู้จักใช่ไหม
ใช่คุณบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่ที่จริงก็ต้องบอกว่ามีนะคะการ์ตูนไทยดีๆเยอะแยะเลยทีเดียวแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
มีคุณภาพมากมายเลยค่ะ อย่างถ้าพูดถึงการ์ตูนแบบที่เก่าแก่ของไทยแบบว่าเป็นนิตยสารรายสัปดาห์การ์ตูนเนี่ยทุกคนคิดถึงอะไรเรื่องนี้หรือเปล่า
ค่ะ ขายหัวเราะ
อ่า
ใช่ขายหัวเราะก็ถูกจัดอันดับเหมือนกันค่ะ หรือการ์ตูนแนวความรู้เช่นพระมหาชนกนะคะ
อาค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือว่าสุดสาครนะคะ แล้วก็มีการ์ตูนแนวใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งสมัยใหม่นี้ก็เป็นแนวเส้น เอ้ยแนววาดลายเส้นเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องชวนคิดมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องหัวแตงโมที่ได้เห็นอยู่นี่นะคะ อุดมสุข หรือชายผู้ออกเดินทางตามเสียงของตัวเองค่ะ ที่มีการรวบรวมการ์ตูนไทยและเทศน่าอ่านรวมทั้งหมด 216 เรื่องให้เห็นในปีนี้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าปัจจุบันนี้มีการ์ตูนหลากหลายแนวที่ได้รับการตีพิมพ์ในประเทศไทยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่ก็90%เลยนะคะ ที่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่น แต่บางเรื่องก็อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ ก็เลยมีการรักษาแบบว่าทำให้การ์ตูนเนี่ยถูกมองในแง่ที่ไม่ค่อย
อ๋อ
ค่ะ
ดีเท่าไหร่นะคะก็เลยมีการจัดลำดับการ์ตูนที่ดีน่าอ่านมาให้เราได้เห็นกันเพื่อส่งเสริมให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยก็มีการ์ตูนอีกหลายเรื่องทีเดียวนะคะ
อืม
ทั้งไทยและเทศที่ส่งเสริมจินตนาการ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการอ่านที่ดีเลยค่ะ
ค่ะ
เล่มที่ชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนตอนเด็กๆค่ะก็นิทานอีสปเจ้าลูกหมูสามตัวหมาป่ากับองุ่นพวกนี้ค่ะเพราะว่าที่ชอบเพราะมันทำให้เราชอบอ่านหนังสือจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็รู้สึกว่านี่แหละต้นกำเนิดของเรา การอ่านการ์ตูนอย่างนิทานอีสปมันได้ข้อคิดนะคะว่าทำอะไรดีไม่ดีใช่ไหมคะแล้ว การ์ตูนเนี่ยคนที่ชอบการอ่านจะรู้ว่า10เล่ม20เล่มวันหนึ่งมันอ่านได้ค่ะพอเราโตขึ้นมาหนังสือเรียนอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อ่านได้10เล่ม20เล่มแล้วก็รู้สึกว่ามันอ่านการ์ตูนอยู่ สบายมากกับการอ่านเยอะๆ
ค่ะแล้วผลการอ่านครั้ง
การ์ตูนหลายเรื่องที่เราอ่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball Z One Piece Naruto เนี่ยมันสอนให้เราซึ้งในคำว่ามิตรภาพมากๆ คือรักเพื่อนพ้องรักพี่น้องป๊อปเป็นคนที่รักพี่น้องและรักเพื่อนรักครอบครัวมากเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการที่การ์ตูนเหล่านี้ปลูกฝังป๊อปว่าเฮ้ยต้องปกป้องเพื่อนปกป้องพี่น้องตัวเองนะแล้วก็เป็นคนที่วิ่งตามความฝันไม่หยุดอาจจะเป็นเพราะการ์ตูนเหล่านี้เช่นกันเพราะฉะนั้นป๊อปเชื่อว่าหลายอย่างเนี่ยเราเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยเราไม่รู้ตัวจากสิ่งที่เราอ่านและการ์ตูนก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทรงอิทธิพลต่อความคิดใครหลายคนเหมือนกัน
จริงแล้วตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะมีไม่ถึงปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆการ์ตูนไทยเยอะมากที่น่าสนใจ อยากจะบอกว่าถ้าลองเปิดอ่านดูแล้วลองตามดูสักเรื่องแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยการ์ตูนไทยมันถึงขนาดนี้แล้วเหรอมันไม่ใช่แค่เรื่องเด็กๆนะการ์ตูนรู้สึกว่าการ์ตูนไทยเรื่องเด็กๆเรื่องแค่ตลกไข่หัวเราะหนูจ๋าเบบี้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันมีหลากหลายการ์ตูนธรรมะที่สนุกมากก็มีหรือการ์ตูนแบบว่าการ์ตูนแบบ dark dark ที่แบบตอบสนองวัยรุ่น แต่ว่าจิกกัดสังคมพูดเอาสังคมมาพูดถึงตัวตนอะไรเงี้ยคนชายขอบอะไรเงี้ยมีเยอะมากที่มันดีแตกต่างหลากหลายจริงๆสำหรับการ์ตูนไทย
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าการ์ตูนไทยวงการการ์ตูนไทยบ้านเราเนี่ยก็พัฒนาไปไกลมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเรื่องของลายเส้นเนี่ยก็มีการพัฒนาให้ไปไกลมากขึ้นไม่ได้แบบว่า คล้ายๆกับของต่างชาติเหมือนที่ผ่านมานะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของเนื้อเรื่องนี่ก็มีความพัฒนาไปไกลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น
อืม
แล้วก็ยังไงอะผูกเงื่อนปมไว้
อา
อา
แล้วก็สะท้อนสังคมด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าความพิเศษอย่างนี้แหละที่ทำให้นักเขียนไทยไม่ได้ดังในเฉพาะเมืองไทยแล้วนะคะใช่ตอนนี้ดังไกลถึงโกอินเตอร์เลยค่ะ
แค่ในประเทศแล้วเนาะ อา
ไม่ถึง 5 ปีนะคะ แต่นักเขียนการ์ตูนไทยก็สามารถคว้ารางวัลจากการประกวดการ์ตูนระดับนานาชาติที่ญี่ปุ่นได้ถึง 6 รางวัลเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากเรื่องแรกที่กำลังเห็นอยู่นี่นะคะ Street Ball สถานฟ้าค่ะ หรือภาษาอังกฤษว่า Super Dunker นะคะ ที่เขียนโดยคุณจักรพันธ์ห้วยเพชรค่ะ ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอลนะคะ
ค่ะ
และยังทำให้เห็นอีกค่ะว่าความมุ่งมั่นและมิตรภาพของคนในทีมเนี่ยนะคะทำให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคและก็ก้าวไปสู่ฝันได้สำเร็จค่ะ
อันนี้ได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ รางวัลชนะเลิศในปี 2550 เลยนะคะ
อืม
ใช่ หรือว่าถ้าใหม่หน่อยก็คือปีนี้เลยค่ะ แววกริ่งกังสดาลนะคะ
ค่ะ
ของคุณโกศินทร์จินศรีคงค่ะ ก็ได้แบบเป็นนำเสนอเรื่องราวของมือกลองขาร็อกที่ต้องเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้เข้าถึงจิตวิญญาณของดนตรีไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดเรื่องที่ไม่ได้ชนะรางวัลก็มีหลายเรื่องนะคะ ที่แบบว่าเป็นที่รู้จักในต่างประเทศอย่างเหมือนกัน อย่างคนนี้เลยค่ะ คุณตั้มวิสุทธิ์พรนิมิตนะคะ ก็ดังจากเรื่อง
อา
He She It อาจจะเคยได้ยินอาจจะเคยได้
ค่ะ
อา
อ่านกันใน a day อะไรอย่างงี้นะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องเด็กหญิงมะม่วงรวมถึง Everybody Everything ที่เป็นหนังสือการ์ตูนไทยเล่มแรกที่ได้พิมพ์ในญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่จริงแล้วการ์ตูนไทยก็มีมานานแล้วนะคะ เคยรุ่งเรืองถึงขนาดมีการสร้างเป็นแอนิเมชันมาแล้ว ก็อย่างเรื่องนี้เลยค่ะ
อา
สุดสาครนะคะกำกับโดยคุณประยุทธ์เงากระจ่างนะคะสร้างในปี
ค่ะ อืม ค่ะ
2522 ก็นานแล้วนะคะเนี่ยถือได้ว่าเราแบบเป็น
ยังไม่เกิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถือเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแรกๆของภูมิภาคนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แต่การพัฒนาก็เรียกได้ว่าโอ้โหเราเริ่มเป็นประเทศแรกๆเนาะแต่ว่าไม่ค่อยมีการต่อยอดหรือว่า
ต่อยอดอืม
มีการพัฒนาไปหรือการสนับสนุนเท่าที่ควรประเทศเราก็เลยไม่ค่อยเป็นอุตสาหกรรมเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับต่างประเทศ ก็อย่างพื้นที่ที่จะให้นักเขียนหน้าใหม่เนี่ยได้ มีแสดงผลงานใช่ในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็มีไม่ค่อยเยอะ
แสดงผลงานอย่างงี้ใช่ไหม
หรือเวทีการประกวดที่แบบสำหรับการ์ตูนโดยเฉพาะก็มีน้อยมากมีแค่ประมาณ 2-3 เวทีเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงการต่อยอดจากการ์ตูนเนี่ยไปเป็นแอนิเมชันไปเป็นของที่ระลึกหรือเป็นภาพยนตร์เนี่ยก็อาจจะน้อยมาก เท่าที่เห็นก็มีแค่เรื่องนี้ค่ะ เรื่อง 13 เกมสยองของคุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลนะคะ ซึ่งนำมาจากเรื่องการ์ตูนเนี่ยแหละค่ะ อาจจะไม่ค่อยรู้กันหรือเปล่าคะ
เออดิฉันเพิ่งทราบนะเนี่ยว่านำมาจากการ์ตูน
ใช่
เออค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็น
เรื่องอะไรคะ
การ์ตูนรวมฮิตในเล่มเดียวนะคะของรวมเรื่องสั้นจิตหลุดนะคะ ของคุณเอกสิทธิ์ไทยรัตน์ซึ่งคนนี้ก็ดังเหมือนกันในแวดวงการ์ตูนนะคะ
อา อืม
ก็เอามาดัดแปลงจนกลายเป็นภาพยนตร์คุณภาพ แล้วก็ได้รางวัลไปหลายเวทีเลยค่ะ และถ้าเกิดวงการการ์ตูนไทยนะคะ จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นอุตสาหกรรมการ์ตูนเนี่ยควรจะทำอย่างไร และนักเขียนไทยควรปรับตัวไปในทิศทางไหนนะคะ
ค่ะ
ลองไปฟังกันได้เลยค่ะ
ตอนนั้นมันเป็นการ์ตูนที่แบบสนุกฉลาดแล้ว ยังไงดีล่ะมีเปิดความคิดคนใหม่ๆได้นะเวลานั้นเนี่ยแบบว่าเราชอบมากเลยก็เลยหยิบคือตอนนี้การ์ตูนไทยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่ obsess กับตัวเอง เรื่องของปัจเจกเรื่องของความแนวคิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนังมันต้องการการ action แล้วก็เราอ่านการ์ตูนไทยมันจะรู้สึกคล้ายๆเหมือนอ่านหนังสือ ก็คือเป็นความคิดที่พูดอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่หนังเนี่ยต้องการ big idea ต้องการ action action ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าการต่อยตีทำลายล้างแต่หมายถึง big idea ที่แบบ มันพูดแล้วมันแบบอยากสนใจเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขาดมากๆในการ์ตูนไทย
เยอะครับปัญหาของวงการไทยเนี่ยถ้าพูดก็เนื่องจากมันยังไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาเรื่อง รายได้นักเขียนนะครับการดูแลของสำนักพิมพ์นะครับการตีพิมพ์การกระจายทุกอย่างเนี่ยนักเขียนต้องต่อสู้เองในช่วงเริ่มแรกค่อนข้างมากครับกว่าที่จะมีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะฉะนั้นหลายคนก็จะตกหล่นไประหว่างทางช่วงนี้นะครับมันทำให้วงการก็ยังไม่ได้ ถึงขนาดเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ชัดเจน ขนาดที่ว่า ทำให้คนรุ่นใหม่ก้าวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องเหมือนญี่ปุ่นเรายังไม่ถึงขนาดขั้นนั้นนะครับ
จริงคือการ์ตูนไทยอ่ะถ้าเกิดพัฒนาจริงอ่ะเรื่องลายเส้นผมว่าลายเส้นณวันเนี้ยเราไม่เป็นรองใครเรามีเอกลักษณ์เรามีความโดดเด่นของเราเองแต่เรื่องคอนเทนต์อาจจะยังที่เรายังมาหาของมองหาการ์ตูนที่เป็น
ใช่เคย
mass product ลำบากเนาะคือเรื่องของคอนเทนต์ที่
แต่เขาเก่งเรื่องการ์ตูนนะ
เหมาะสมที่จะไปต่อยอดได้ยังมีน้อยอยู่การ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องที่บอกคิดคือเรื่องนึงเขาคิดเรื่องมาปุ๊บเขาต้องคิดแล้วว่าเขาจะขายอะไรแต่เอาไปทำอะไรต่อเรื่องนี้เหมาะที่เป็นละครทีวีมาเป็นแอนิเมชันหรืออะไรคือทันทีที่เขาวางแผนเรื่องนึงมันเกิดจากการวางแผนหลายฝ่ายทั้งบก.ทั้งของฝ่ายการตลาดซึ่งการ์ตูนไทยยังมีลักษณะของความเป็นศิลปินสูง คือเกิดจากคนคือ ต่อไปคือการ์ตูนไทยนักเขียนต้องมีความร่วมมือกับหลายๆฝ่ายเกิดขึ้นด้วยเพื่อทำให้วงการมันไปได้นะครับ
ค่ะตอนนี้บ้านเราก็มีนักเขียนการ์ตูนฝีมือดีเยอะทีเดียวนะคะถ้าได้รับการสนับสนุนต่อไปก็คิดว่า
ค่ะ
อืม
วงการแบบการ์ตูนบ้านเราก็น่าจะไปไกลทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่างานแบบนี้เนี่ยหนึ่งแน่นอนแหละทำให้การ์ตูนไทยหรือว่าการ์ตูนหลายๆเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
ได้รู้จักมากขึ้นเพราะว่าอย่างเอาตรงๆว่าเราเองอาจจะอยากอ่านก็ได้ผลงานของนักเขียนการ์ตูนไทยถูกไหมคะแต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างมีใครบ้างหรือว่าขายที่ไหนบ้างดังนั้นเนี่ยพอมีจัดอันดับขึ้นมาแบบนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืมใช่ ใช่
ค่ะ
แหละว่าเหมือนกับทำให้แสงเนี่ยมันส่องเห็นหนังสือเหล่า
อืม
เออใช่ๆ
นี้มากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะที่จริง
เหมือนจริงๆการ์ตูน
อืม
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็น
มีเยอะด้วย
ค่ะ
การ์ตูนไทยด้วยซ้ำค่ะ
อืม
ใช
ค่ะคือจริงๆดิฉันจะบอกว่าจริงๆการ์ตูนมีเยอะมากแต่
่
ค่ะ
ว่ามันอยู่ที่การเลือกเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันก็มีทั้งอาจจะเหมาะสมกับวัยบ้างไม่เหมาะ
อืม อือฮึ
ค่ะ
สมกับวัยอย่างนี้เนาะเห็นว่ามีงานเหมือนกันใช่ไหมคุณแก้วตา
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดว่าคุณกนิษฐาหรือคุณการดาและคุณผู้ชมนะคะสนใจก็ไปลองเปิดอ่านหนังสือการ์ตูนใหม่ๆกันได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่งาน ชวนอ่าน108การ์ตูนไทยการ์ตูนเทศค่ะที่ TK Park จัดขึ้นวันเสาร์อาทิตย์นี้เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะก็ลองชวนลูกหลานหรือเพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ
ค่ะ เอาว่างๆก็ไปกันเนาะ
ใช่ค่ะ
วันหยุดพอดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสามารถแนะนำติชมได้ค่ะโทรมาที่ 902625ถึง7นะคะ อีเมล artclub@thaipbs.or.th ค่ะ มีหน้าเพจ Facebook นะคะ พิมพ์ไทยบันเทิงไทย PBS ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสามคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 แน่
แต่หลานจับมันไม่ได้หรอก มันเก่งมากครับหลวงตา หลานอยากจะได้มันครับ
ตาจะช่วยเจ้า คืนนี้ตอนดึก ตาจะสอนเวทมนต์ให้ สำหรับหลานเอาไว้ปราบมัน ตอนนี้นะเจ้าหวายนี่ไปใช้เป็นบังเหียน สู้กับมันและบังคับมัน